สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอบคุณพระเจ้า ชีวิตของเรานะครับ ถ้าเรามีความสุขเราก็จะร้องเพลง แสดงหน้ายินดีนะการร้องเพลงทำให้มีความสุข เมื่อมีความสุขแล้ว ร่างกายของเราเนี่ยจะหลั่งสารแห่งความสุขออกมา แต่ถ้าเราเครียดนะ เรากลุ้มใจเราทำอะไรเนี่ย มันจะหลั่งสารพิษออกมา อันนี้หมอเขาบอก อันนี้ดังนั้นเราเป็นคริสเตียนเนี่ยดีมาก เรามีพระเจ้า มีความทุกข์หรือมีปัญหาอะไรเราอธิษฐานกับพระเจ้า อยู่บ้านก็ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า ดังนั้นชีวิตผมชอบร้องเพลง เมื่อมีอะไรเนี่ยมีปัญหาเนี่ยก็ร้องเพลง ขับรถเครียดๆเนี่ยเฮ้ยจะไปรีบไปทำไม จะรีบไปทำไม เรารู้สึกตัว ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าขับไปจะไม่ง่วงนอนเลย ครับวันนี้จะมา เป่าเมาแกนให้ท่านได้ฟัง เป็นการสรรเสริญพระเจ้านะครับ เพลง พระคริสต์อยู่ด้วย พระเยซูคริสต์นะครับ ขอบคุณครับ